มื้อนี้พาพระเอกน้อยเพิ่นเลาะหาเก็บเห็ดเด้อพอดีเลี้ยวมาเลยเห็นเห็ด เห็ดก็ออกใกล้ๆเที่ยงนาบ้านนี่ ไปลูก ใกล้ๆบ้านนี่แหละ มากับลูกชายสองคนมานี่ เอื้อยไปแล้วเอื้อยไปเลี้ยงงัวกับพ่อแล้ว สายมาหาเห็ดเห็ดอยู่สายบอกปลาลุง สายเห็ดมาหามน่ะ แต่เก่านะเห็ดพอออกได้แถวเดินแต่ว่าช่วง นี่นะเบิดแล้วเบิดหนามันแล้วเห็นเห็นอยู่บ่ โอ้เพิ่นเห็นเห็ดแล้วปะลุง เป็นเห็ดดินเนาะ เห็ดดินเก็บให้แล้วพุ่นดอกหนึงพุ่นพุ่นพุ่นดอกหนึง โอ้มาขนาดก็ชวนหาเห็ดแล้วมันไปเลยได้แม่ได้แนวแม่ขนาด มักคันในการหา นี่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  นี่เห็ด อุ้ยก็แม่นล่มใส่ เอาใส่ถุงยาง โอเค ได้แม่เห็นแม่บอกอีกเด้อ เฮ็ดยังบักหลาทางผู้ สองดอกโอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดกินลูกบ่เอาก็อย่า ไปมาที่พี่ลูกมันเป็น มาเร็วมาขังที่พี่ห้าเบิ่ง ไปไปจอบมึงเฮ็ดไข่ปะ ได้ละสองดอกเฮ็ดกะ เฮ็ดอันนี้จีตำป่นก็แซ่บตำแบบใส่น้ำมันส้มบ่ ก็แซ่บคือกันแต่ว่ามันสิบ่หอมคือเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่นะมันจะหอม มาหามักมักหาเฮ็ดบ่ มักแห้งบ่ ยังมา มาเบิ่งพ่อได้บ่เฮ็ดไข่ แต่เก่าเคยเก็บแล้วแถวนี้โพนแบบนี้เลย ป้าโถหำเฮ็ดน้ำหมากลูก เฮ็ดแดง เบิ่งมาหำถ่ายอยู่นี่เด้ออย่ามีแตน มาหำถ่ายอยู่นี่ถือกันถือกันนี่ไว้เด้อแม่เขาไปเอาหาเด้อ นี่ เฮ็ดน้ำหมาก บ่ต้องเข้ามาลูกมันเถอะมันมีแตน หนาวแล้วเท่าแล้วนี่ ได้สองดอก เอ้า มา มาสิถือบ่ แม่เบิ่งเฮ็ดกันเด้อ จะพามาลูกเฮ็ดหยังนี่ เป็นเฮ็ดข่าเลยนี่ นะเฮ็ดข่าแต่ว่ามันกิน ออกดอกเดียวบ่เอาก็จ้ะ ค่ะ มายังมา บ่อนี้ก็เคยเก็บแล้วเห็ดไข่ ปีนี้ก็ได้สองดอกปีนี้นะ มันออกให้เก็บ บ่ย่างเข้าไปใกล้ไร่ห่มไม้นะคะพี่พี่ออกมา เผื่อมีห้างตอกห้างแตน เฮ้ยเบิ่งบอลเขาเก็บเห็ดปวกเนาะ ปีนี้ได้เก็บสองเถื่อสามเถื่อปีนี้นะ เก็บในนี่นะดอนป่า ป่าติ้วนี่ เคยมาเก็บสองสามเถื่อ พี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิปอยู่แล้ว แต่ว่าดอนนี้น้อยเบิ่งคือสิบ่มีเห็ดเนาะอันนี้เป็นดอนปลาจิกค่ะ เอง คือสิบ่มีเห็ดปวกว่ะ สองมือมีเห็ดปวกออกเบิดได้แต่เก่าเป็นแผ่นเลยเห็ดปวกมาห้ามเคยได้เก็บเห็ดปวกบ่อยู่บัดนี้ เคยได้เก็บ แต่ตอนนี้นั้น เอาเก็บไปหลายเถื่อแล้วมันก็หยุดออกแล้วลูกมันหยุดออกแน่แล้ว มันพันออกบ่ ดูยางได้เหยมักมาหาเห็ดฟังอยู่ดูยางแล้วฮะ ไปสิเห็นไป ยางมา ตามแม่มา เฮ้ย <laughs> อยากไปหาโคมป่าเลยค่ะ มามามา <laughs> กลับมาแล้วป่าลุงเมื่อยแห้งเลยไปอีกหน่อยก็ได้ เมื่อยแห้งบ่ อายิ้มหวานๆเด้อปิ๊งปิ๊ง กลับมาเติมพลังเลยมากแค่ใดพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดบ่อื้อโลด มักหำมักหาเห็ดบ่อื้อโลดมีแต่อื้อเพิ่นนี่ ไปก็ย่างบ่ให้อุ้มจักหน่อยได้อพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะแล้วก็ ไปไกลเติบอยู่ดอก จุดนั้นสิฮอดแคมทางเลาะไป ย่างกลับมา เมื่อยบ่ลูก เมื่อยบ่ เติมพลังบ่ แม่พาย่างหลายบ่ นึกว่าเฮ็ดออกก็ออกอยู่ได้บ่หลาย เฮ็ดน้ำหมากสามสี่ดอก แล้วก็ได้เฮ็ดดินสองดอก ไปหากันเนาะอาม ยิ้มหวานเด้อ ปิ๊งปิ๊งเด้อ ใส่เสื้อแรกเกิดไปได้นี่ ได้สามเดือน ยังใส่ได้เสื้อกูมือนี่ หน่อยแน่มันสิหักจากแหล่เพิ่นแน่ ก็ใส่ สวัสดีครับ ตื่นแต่เช้าบ่เช้านี่ แม่ปลุกบ่ โอ้ยลูกก็ได้มาตามปลุกโลด <laughs> กินข้าวกันสามพ่อแม่ลูกมาเนี่ย
เฮ้ย
มาเด้อปลาลุงเด้อ
อ่านตกเลย
กินข้าวนำกันเด้อมีลาบมีอัน ส้มปลาจ่อม เจียวพี่อ่ะ เขาเที่ยงแล้วป่ะเนี่ยเขาเที่ยงเขาบ่าย
สบายดีพี่น้อง เด็กๆกันทำเมห่อลงไปให้กินแล้ว ตอนเช้าเขาก็กินแล้วล่ะ เฮ้ยละบอกแนวแฉบเฮ้ย กินข้าวน้ำกันพี่น้องเลย
มันไหลมาเข้ามา
ไปละ
แต่ เอ้ยมันไม่เท่า เที่ยงเขาอีกหรือเปล่า
ถ้ามันกินไปเจ็ดเจ็ดช็อตมันก็จะอิ่มแล้ว
สบายดีปะลุง
เจ็ดสอบประมาณปฏิสอบหยัดใส่ก็ยิดยา คืบลงอีก
อืม
มันก็หลายหนึ่ง
เจ็บอะไรแน่นบ่
แกให้ชาเล่งก็บ่อยากไปทั้งคนทั้งรถ
อัดกันมา
อืม
จะเพียนะ
ผม แซ่บยกโป๊ะ อืม พาเขาวัดเป็นกบกะไปสำอิด
อืม
มันลงแม่มันรีบไปกอดผู้สาว
<laughs>
พาไปกอดผู้สาว
มาไปกอดผู้สาวบ่ อืมห้ามลงแม่บ่
เดี๋ยวปรุงเป็นอะไร
เดี๋ยว โตผิดนะ กินอีกบ่ แม่ป้อนแล้วล่ะ กินไปสามสี่คำแล้วก็ยา คนก็สิกินหลาย อย่ามาซ้ออย่าเฮ็ด
เอาซีเหนียวนี่ ไป เอาลงไปย่างเล่นมาเลย เสียงจะเพิ่นที่แม่จะเพิ่นมากเลย
เจ้าสิกินบ่ เอากินแล้วผักอ่ะ อ่ะกินข้าวเผา บุกไปนั่งเล่นไปมัน ไป นั่งเล่นเด้อ ใช่เลย อืม นั่งก็กิน นี่ก็กับบอกกินดิบเขากันดีเนาะ
ปลาจอมมันก็ด้นได้กินเท่านึง เห็ดบ่เป็น สลายายต้องรีเห็ด แต่เก่าเขาเรามีปลา
มาสิมาผมเล่นเนยมาแล้ว ชวนเนย ถือนมเด้อ
เนยไปสู่นมมากินเด้อเนยมาเด้อ
อืมถือนมแบ็คบอยเด้อ น่าไม่จับหายจับหายเอา อืม มีมะเขือคืนนะมะเขือคืน
อ๋อ อืมแล้ว
เผ็ดบ่ เอาเฮ้ยอ่ะพ่อ
ผ้าแดงมาปิดให้นะ เอามาพากระตุกอ่ะ
คนนี้ลุงเชียงไผ่แล้ว
มาบนยินให้มา บอกพอพันอยาก
แม่พันยา แม่พันยา เจ้ากินรสเถอะอ่ะ ให้กินแต่น้ำนะคะท้องแตกได้นะคะ ให้แม่กินบ่ เททิ้มมัน อืมชอบมากินผักขมิกน้องบริสุทธิ์ต้นผักขมิก
เออเหรอ
มันเปื้อน มันเปื้อนนะ
ก็เปิดแล้วตัวเองไปถอกคือ
เป็นหยัง เป็นหยัง เออเอาผ่านะเช็ด
บปากบปาก
โอ้ ปลาลุงกำลังชมว่าเก่งแบบมางอแงเลย อย่างงอนบ่ หึ ยังให้แม่เฮ็ดจังไหน อย่างงอนบ่
ให้ได้ได้บอกดู
ขอบคุณใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม แค่อืม